สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนสบายดีน้องมะนาว สิไปไส
ใส่งานขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนใหม่เนาะพี่ปันวาดเนาะ
แม่น
ป้าเพิ่นตื่นแต่ตี 5เพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเนาะ
ตื่นลงมาแต่งแต่ดึกๆติ
ตื่นก่อนข่อยอีก ข่อยแล้วนอนหลับบ่รู้เมื่อยคันฮอดตีงข่อยเมื่อย พี่จีน่าสินั่งกระบะไปเพิ่นว่าปูสาดนั่งไปเพิ่นจังคักเพิ่นว่า <laughs> นางจีน่าเพิ่นยังบ่แล้วอยู่ผู้ มาแล้วผู้สวย
ไม่ได้ไปนาน ไม่ได้ไปทั้งวัน เพราะว่าต้องมารับแม่จอยอยู่แล้ว
มานั่งในเด้อ
นั่งในบ่ นั่งในก็นั่งคันตัวบ่เมารถ
บ่เมา
กินน้ำมันนั่ง
เนี่ย
เบิ่ง
ต้องมาข้างในนะ
เขากับสินั่งนะ
อือหือ อย่าจะเมาดอกอย่าว่าอันคันพี่จีน่านั่งกันนู้นอยากสลบน้ำหอมเพิ่นเมาเมาหอมออกมาโลด
เดี๋ยวเอาเครื่องไปเก็บรถก่อน
ไปน้ำกัน เดี๋ยวอันมาไม่ได้ไปนานหรอก ไปมวน
กินข้าวแล้วก็มา
แมนเอ้าคือบ่ออกอันนี้นะ
ดันข้าวอ่ะเดี๋ยวเปิดให้จับก่อน
เอาขึ้นรถเลยไป
ข้าวหมดครับ โอ้
เอา
นั่งนอกได้สบายเนาะนั่งนอกนี่แหละ
นี่
นั่งนอกแล้วให้แม่จีน่าจับกล้องพบมานั่งกับแม่จีน่าไปปูเสื่อปูสาดก่อน
ใครจะนั่งหน้าก็นั่งได้เด้อ
แมน
เพราะว่าเหลือเยอะอยู่
หืม ของเฮาบ่ ซื้อมาเนี่ยก็ได้
อร่อยไหมร้านนั้นอ่ะหมูกระทะน่ะ
อร่อยอยู่นะจ๊ะ
ยังไม่เคยไปกินเลย
ลองไปกินดูที่
ขึ้นมาเด้อ
ก่อนมันเคยแต่ร้านเก่านะเขาทำดีร้านเก่านะแล้วก็เลิกไปช่วงนึง
ฮะ
ฮุบนี่เด้อกระโปรงอ่ะเด้อ <laughs> นั่งลงบัดนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ร้านมัน แข่งกันเยอะเนาะแถวเส้นการค้าเราก็เต็มเลย
ไม่โดน
นั่งเรียบร้อยนะคะลูก
ไปเรียกจะโมง10 โมงเอง
น้องมะนาวตื่นเต้นจะได้ไปขึ้นบ้านใหม่
9 โมงก็ไม่ทันเดี๋ยวไปก่อน
เรานั่งไปแบบว่าลุกอันสไตล์อยู่บ้านนอกเราไม่จีนาสิพาไปแบบนี้
ไปกดของ
น่าจะเกิดมาได้
คือเมื่อวานใช่ปะ โอเคโอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยโทรหากันแม่จอยจะมาไปรับแม่จอยไปก่อน เออบริมวนแล้วจ้ะ ตามไปก็ได้เด้อ
อะไรไม่ม่วน
ใกล้
ลืม
ตามไปเลย ใกล้เอง แก้วแก้ว อีกโลไปลงไม่สิ อ่ะ ป่า
สินังกะบ้าบ่นี่ฮะ
แมน
เอาคือกล้องคันสินังกะบ้า บอกบรรยากาศกับ FC ด้วย
ไม่ก็ได้เอื้อย
ไปนั่งไหน ไปนั่งไหนก็ได้
ฮะ พี่แมวนั่งข้างในเลย
นายอยู่ว่างอยู่ไปโลด
เดี๋ยว 4 4 5 6 1 2 5 6 7โอเคนั่งข้างหลังก็ได้
ไม่ว่า
เอาแสงแจ๊บไปเนี่ยทำไปในความรู้สึกไปเลยเอา
แต่จะแสงมันคือ ไม่จะถ่ายรูปส่งให้เบนเบนด้วย
ม่วนด้วยนะข้างหลัง
ไม่มาล็อก
สิไปไสมื้อนี้
อ้าวคือว่าเป็นไฟลูก
ไปงานขึ้นเฮือน
ไปงานใหม่
เฮือนใหม่
อ๋อไปยังไม่ได้
ตามไปเด้อตามไปไหม
เรื่องห้องแก้วไป จ้าจ้าเดินตามไป
เขาก็ไปก็9 โมงพอดีมันต้อง
เออ
อยู่ทางล้างก็บอก หน้าได้ว่างอยู่
เอาเก่าโมงเลยตามไป
ข้างหน้าว่าง
ไม่กีฬานั่งหลังรถ
อืมหน้าว่าง
คุณเธอไปก่อนเลย9 โมงเจอกันประมาณ9 โมง50
ไปลีเดอร์
สิจ้าไม่น่าทานเลยกับมุ้งหา
อืม
เกี่ยวเหยียดก่อน
โทรนำเลย
รับดีกว่าคืน ตัวนั้นเที่ยวงานกัน พากันแต่รุ่นโซ่ ตัดบักพุ่งกับบ่ได้ จกบักพุ่งกับบ่ได้
พี่จีน่าไปนั่งกับน้องเนี่ยจะเห็นน้ำเขากองกัน เดี๋ยวสมมติมันจะขึ้นอ้าวมันจะขึ้นอ้าวไทยยิ่งแซ่จะขึ้นรถอะไรจะขึ้นรถ
โอ๊ยบ่ได้เนี่ย เหยียบได้อยู่บ่นี่นะ
ได้เยอะรถเยอะรถ โอ้ยเนาะ
ช่องคอดช่องแคบออกไปแล้วล่ะ ปลาขึ้นมาค่ะ
นั่งได้แหละนั่งน้อง พี่น่าไปทางไหน
ไปทางดอนตาล
พี่แมวบ่ฮู้บ่
ไปทางหอแก้ว
ไกลบ่
บอเลยวัดบรรพตไปก็ถึงแล้วไม่ได้ไกลห้วยสิงห้วยสิง
ข้างหน้าเขาถูกบ่
บ่ฮู้เดี๋ยวจะบอกดอกเดี๋ยวจะเคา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 ะ เลี้ยวตรงไหนนะขึ้นมาลูก อ๋อไปนั่งข้างหน้าใช่ไหม ไปนั่งข้างหน้ารถผมจะได้ไม่ปลิวหนูนะ
ล้างนี่แม่ นั่งหนาว
ไม่ใช่ว่านั่งหนาเลยใช่
โอ้โหทางก็คนอยู่นะ
คนหูทางผัดอยู่ ทางนอกเนาะ
อืม กระเป๋าสวย ให้เพิ่นเฮ็ดเองเบิดได้มื้อนี้
อืม
แต่ง
ก็งามอยู่ได้อค่ะ
ให้ฝึกทำเองหมด เพราะว่า กลับไปก็จะได้ทำ เนาะ
ก็ไปก็แต่งเอง
แม่นกลับไปก็แต่งเอง จะได้ วันนี้พาน้องมะนาวนะคะ ไปงาน ขึ้นบ้านใหม่ปานวาดจ้า ให้เพิ่นทำเองเบิดบัดนี้ ให้รู้จักเฮ็ดเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปที่บ้านปานวาดนะคะ วันนี้เราอยู่หน้ากระบะไทยนะคะ อากาศดีดีวันนี้นะคะ ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้อยู่กระบะหลังค่ะ พูดคนแนวมาสั่นนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ได้นั่งถ่ายนะคะ feel แบบ ไปสงกรานต์อะไรแบบนี้เนาะหรือไม่ก็แบบไปขอผู้สาวผู้บ่าวสมัยก่อนเนาะนะคะนะ
แม่น
เออ นั่งรูปแบบสี่เหลี่ยมสมัยก่อนแบบ นะคะ แบบเราไปขออันลูกสะใภ้นะ
แม่น
<laughs> บรรยากาศช่วงอันนี่แหละเดือน2เดือน3นี่แหละเนาะ
แม่น
บรรยากาศดีนะคะ ชมบรรยากาศยามเช้าค่ะอรุณสวัสดิ์เด้อขอให้โชคดีมีสุขนะคะร่ำรวยตลอดวันโชคดีตลอดวันค่ะ ลงเรียวกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ไปที่บ้านปันว่านะคะ วันนี้เราอยู่ในกระบะไฟนะคะ อากาศดีวันนี้นะคะ ตอนนี้ นะคะ ตอนนี้8 โมงเช้านะคะ อากาศดีมากนะคะ นี่อยู่กระบะหลังคา คนแนวมาสั่นนะคะครั้งแรกนะคะที่ได้นั่งถ่ายนะคะเอามะนาวก็พูดหน่อยสิลูก บรรยากาศเป็นไงคะ
อากาศ
ตื่นแต่เช้าตื่นเต้นไหมวันนี้น่ะ
เด็ด เย็นเนาะ
เออ
เย็นหนาวเย็นชุ่มชื่นแล้ว
บ่ได้เฮ็ดงามให้เพิ่นเลยมาแน่บ่มีเวลาเฮ็ดงามค่ะ นี่แหละเดือน2เดือน3นี่แหละเนาะบรรยากาศดีนะคะชมบรรยากาศยามเช้าค่ะ
เป็นผู้ช่วยได้บ่นี่นางนอกหนาวเนาะ
นะคะร่ำรวยตลอดวันดีตลอดวันค่ะ
รู้จักว่ามานั่งข้างหลังติเดินทางไปเนาะ ช่วย ลมพัด พอดีพิงแหลนเนาะ ดีอุ่น
ไม่ได้ชาร์จแบตไว้ เสียดายเด้ อืม มาเลยลูก จ้า โทรหาเบนเบนได้ลูกอัน มันยังไม่มา โทรหาเบนเบนเด้อพอดีนะแม่นะออกมาแล้ว มันหลายคน พอดีนั่นแหละนั่นแหละจ้าจ้าพอดีพอดีโอเค โอเคจ้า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  คือมาทางนี้เนาะ
จาก
ฮะ
เราจากทางจากว่ะ
อ๋อไปได้อยู่จ้า มันออกมาทางโค้งนั่นเอง พอดีจะได้ชมบรรยากาศ ถนนหนทาง เมื่อนี้สิได้ซาผมให้อีกแหละ
รังแค่ขึ้นอีกเลย
ฮะ
มีรังแค่อีกเลยวะ
มันอันนี้หัวหนูน่ะมันอันนี้ลูกมันเศร้าแล้วแต่ว่ามันต้องประมาณ5 ครั้ง 5-6 ครั้งถึงจะหายนั่นแหละเวลาระยะสั้นๆมันจะให้ดีปุ๊บปุ๊บอะไรนะ มันต้องมีเวลาในการรักษาหนูเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะคะลูก เบอร์สิดีสิเศร้าเบอร์สิงามใช้เวลานิดนึงนะคะ คนหูคนเก่ง ตื่นแต่เช้าวันนี้ตื่นเต้นว่าสั่น ตื่นเต้นไหมเมื่อเช้าน่ะอู้เนาะ
เอาอย่าบ่ทัน
โอ้ย ตื่นมาแต่งตัวเองป่ะเฮ็ดเองเบิร์ด
ดีเว้ย
ไม่ต้องยุ่งนะคะทำเองเบิร์ดเรียนประทานอย่าบอกงาม เริ่มให้ทำเองหมดเรื่องราว เกือบโต
โอ้ยเคาะอยู่นั้นนะ
เพราะอยู่ อย่างนี้อยู่ป่ะ
ฮะบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
ที่ข่อยเคาะนี่
สมอยสมีอยู่เป็นไดนั่งรถนะ
สบายอยู่ <laughs> หอดไว้อยู่
<laughs> พี่น้องเอ้ยป้อบ้านเนาะน้องปานวาดเนาะพอเดผัวไทยเนาะ
บ่ได้มารถ
ปานวาดก็คือสาวลาวนะคะ ทุกคนดูบ้านเพิ่นมาขึ้นบ้านปานวาด อยู่ใกล้น้องมะนาวไปอยากอยู่ใกล้ไปเลยความสวยเรากินขาด
เอ้ยอย่างงามกันเนี่ย
บ่
ไม่ใช่เวลาพี่น้องเด้อ
ป้าบ้านเพิ่นตีนภูเนาะ
เคยเคาะ ประตูเลยเห็นจะเห็นไฟว่าแหละ บอกไปกลุ่มว่า ก็เลยเพิ่นบอกกันแล้ว
บ้านเรางามเลย
โอ้ย อยู่ไหมไม่อยู่ในบ้าน ก็ไม่บอกว่าอยู่
เอา งามเลย
ไหนไหนนั่งอยู่
โอนมาได้แต่เมียเขายังบ่ว่างเลย
ก็มาสวยแท้
ไปหากับตอบเนาะเอ่ยคอยงานลายวะ
บอกก็อยู่กับพี่จีน่าตลอดนั่นแหละ
บ่ได้ยิน ที่แรกเสา
บ้านหลังใหญ่เลยเนาะ โอ้ยน่าอยู่มากน่าอยู่มาก
บ้านสวยบ้านสวย
มันคุยโทรศัพท์อยู่พอโดมานี่
ไปชิมขี้แตก
ฮะ
แขนเป็นยัง
เออไม่เป็นไร ลม ลมแล้วแขน หมอใส่เปลือกต้อง แม่สวัสดีครับพี่ยังสวัสดีครับป้าแม่สวัสดีครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ใหญ่เลยนะเฮ้ย
เป็นยัง
โอ้ยไทยนะลูกมาเก็บขวดแต่เป็นนอนมารับกัน
ผมไม่ได้นอน
สบู่แพ้หายพอมานั่งกัน
สบายดีพี่โย
สบายดี
บเห็นกันปีหนึ่งพอดีเลยเนาะปีกายนี่พอดีครบปีเลยได้ปีที่แล้วที่มันไปงานแต่งอ่ะเออพอดีครบปี
กับวันนี้แหละแบบ ออกไป
ขอบใจ
จากแม่คูณจากแม่นี่ปันวัด ว่าพี่โย กี่เมตรคูณกี่เมตรบ้านหลังใหญ่มาก
12คูณ9เมตร50
อืม
12 เมตรหน้าบ้าน9เมตร50 ห้องโถงที่เรานั่งอยู่เนี่ย5เมตรคูณ8เมตร
หลังใหญ่มาก
ห้องนอน4เมตร50คูณ4เมตร
หลังใหญ่เบ้อเลอเลย
ไม่ค่อยได้เจอที่เนี่ยเท่าไหร่
เอ้า อินโดไม่มาเลยลูก
นานเลยล่ะก็ยังหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะ
อย่าแก่พอ
ยิ่งแก่ยิ่งสวย
อย่าลืมไหนเราหอดเราเก่าเด้อ
จ้า
อินโดไม่เข้ามาเลยลูก
ไปเรียนเนี่ย
เขายานนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาปลูกเอา
เอาไปสร้างกล้องแม่เลยดู
ใครยังมีหมู่อยู่เนาะบ้านไกล ตีนภูกัน
หน้าบ้านเรายังว่างนะครับคุณพี่ครับ เลือกเอาเลยครับเอากี่ไร่กี่ตารางเมตรตารางวา ไร่ละแสน
มามามา
ต้องเคลียร์นะเดี๋ยว เออทำไมไม่ถ่าย เออถ่ายแมวเลย
ก็เลยมาซื้ออยู่ไกลเถอะพี่โย
โอ้ยพี่น้องปันไห้
เทวดาสุขใจให้ไว้ตรงที่ หัวหนุนผู้ตีนจุ่มน้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายขนมก่อนก็ได้
ถ่ายแล้วไปบ้าน
เอาก็ถ่ายรูปจับเลย ไม่ก่อนมาถ่าย
สาวลาวบ่าวไทยเด้นี่ได้พี่น้องเอ้ย
เออจะถ่าย
ถ่ายเป็นสรุป
เมื่อวานเพิ่งไปเสียเงิน
ฟังเสียงแม่ของท่านละทอนอยู่เลยเนี่ยค้าง
ถ่าย
ยังค้าง
ำเอามาขึ้นเชียงหลังมาเหรอ
เอาให้โยมาเลยแม่จะได้ผูกแขนเลย
ไปเออจะแบบปฏิน่าจะผูกแขนให้แล้ว
แห้งว่ะ บ่มาเหลือโน
ยามลมแต่สิหับลมทวนๆให้ในประตูมันนะ ลมตึมๆได้นี่
ก็ปรึกษาไปก่อนเด้อ เมื่อยแล้ว
แต่มาผูกไว้สักคนนะ
ผูกเมียเขานี่แหละเมียเขาเป็นคนเก็บเงิน ผูกผัวเขาผัวเขาก็ไม่ได้เก็บคือเก่า
จ้าผูกกระป๋ายก็ได้
จะผูกเบิดว่ามันยังเฮงยังปัง
มาสินเนาะ
ทำไปกันไหม
พี่น้องฟังลาวมาอยู่บ่ปันวาด
จ้ะ
พี่น้องคุณมาบ่
มา
ผู้เดียวนี่แหละ
เต็มคัน
ขาและ
แต่บ้านทางเหนือ
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ดีก่อนข่าวดีก่อนข่าวดีข่าว ให้รวยให้ปัง ดีดังปังรวยเลิศประเสริฐศรีมี
เข้าไปโหลดเด้อ
บัดนี้ให้ร่มเย็นเป็นสุข ค่ะรับแต่ทรัพย์รับแต่โชครับแต่สิ่งดีๆนะคะ อยู่ดีมีแห้งขึ้นบ้านใหม่ขอให้เจริญเจริญจ้า
เจ็บหัวเข่าหันว่าเจ็บในหัวเข่า
เป็นเด็กดีเด้อ นะคะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ว่าอี
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีเป็นอภิชาติบุตรได้บัดนี้นะ เลี้ยงดูพ่อแม่นะคะ ได้น้องไหมนี่ เอา ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะอายุมั่นขวัญยืนเป็นเด็กดีของ
กลัวน้องมาแย่งความรักจากพี่โย
พี่โย
น่าเปิดเพลงละบัด หมอดก่อน